หลังจากที่เห็นราคาหุ้นต่างประเทศมันแดงมาเป็นอาทิตย์แล้วนะคะ บวกกับตัวเองก็ถือหุ้นไว้อยู่ ส่วนมากหุ้นที่ลงจะเป็นหุ้นเทคนะคะ วันนี้ก็เลยจะถาม Chat GPT ดูหน่อยว่าทำไมราคาหุ้นมันถึงร่วงนะคะ คำตอบที่ได้จาก Chat GPT นะคะ มีจะมีอยู่ สาม หัวข้อหลักที่เขาให้เรามานะคะ หัวข้อที่ หนึ่ง ที่เขาให้มานะคะ เขาก็จะอธิบายว่ามันเกี่ยวกับความตึงเครียดระหว่างประเทศ โดยเฉพาะระหว่างสหรัฐและจีนนะคะ ส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมเทคโนโลยีอย่างมากเมื่อรัฐบาลสหรัฐพิจารณามาตรการควบคุมการผลิตชิปของจีน รวมถึงคำพูดของอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เกี่ยวกับไต้หวันทำให้นักลงทุนเกิดความกังวลและขายหุ้นของบริษัทเทคโนโลยีเช่น NVIDIA และไต้หวันเซมิคอนดักเตอร์นะคะ ซึ่งนำไปสู่การลดลงของราคาหุ้นนั่นเอง หัวข้อที่สองนะคะเขาเขาบอกว่าเป็นการขึ้นดอกเบี้ยของธนาคารกลางนะคะ ธนาคารกลางสหรัฐก็คือเฟดนะคะ มีแนวโน้มที่จะรักษาระดับดอกเบี้ยให้สูงขึ้นเพื่อควบคุมเงินเฟ้อทำให้นักลงทุนระมัดระวังในการลงทุนมากขึ้น เมื่อดอกเบี้ยสูงขึ้น ต้นทุนการกู้ยืมก็จะสูงขึ้นตามทำให้ธุรกิจและผู้บริโภคมีค่าใช้จ่ายมากขึ้น ซึ่งมันส่งผลต่อความเชื่อมั่นในการลงทุนและทำให้ราคาหุ้นลดลงนั่นเอง ส่วนหัวข้อสุดท้ายนะคะ Chat GPT เขาตอบเราว่ามันเกี่ยวกับการชะลอตัวของเศรษฐกิจด้วย ความกังวลเกี่ยวกับการชะลอตัวของเศรษฐกิจทั่วโลกส่งผลให้นักลงทุนขายหุ้นเพื่อรักษาสภาพคล่องของตนเองก่อน การชะลอตัวนี้อาจมาจากหลายปัจจัย เช่น การลดลงของการบริโภค การลงทุนภาคเอกชนที่ลดลง และปัญหาทางการค้าระหว่างประเทศ ก็ได้คำตอบมาประมาณนี้นะคะ